ครับในส่วนของฟุตบอลค่ำคืนวันอังคารที่8ตุลาคมนะครับอาจจะเล็กสักหน่อยนะเป็นลีกโทรฟี่นะครับของอังกฤษนะครับไล่เลียงมาก็เดี๋ยวมาจัดให้5คู่แล้วกันนะครับทุกท่านครับวันนี้มีบอลเล็กให้ได้ติดตามแล้วกันแต่ว่ามิสวินก็ไม่พลาดละครับจัดมา5คู่นะครับสวีดอลเจอกับบริสตอลซิตี้นะครับครูเล็กซันดาเจอกับแฮโรเกตครับทานเมียเจอแอควิงตันนะครับเบรคแฮมเจอวูฟแฮมตันนะครับแล้วก็เลตันโอเรียนเจอกับโคลเชสเตอร์ครับเป็น5คู่ที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ในวันนี้ละกันเพื่อนๆที่ติดตามกันอยู่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับกับคลิปของทีเด็ดมิสเตอร์วินครับ มากันที่คู่แรกในคลิปนี้นะครับสวีดอนนะครับที่อยู่ลีกทูเนี่ยจะเจอกับบริสตอลโรเวอร์ที่อยู่ลีกวันครับเกมจะเตะ 1 นาฬิกาครับ เล่นกันที่เคาน์ตี้กราวนะครับสนามของสวีดอนนะครับโดยแฮนดิแคปออกมาเนี่ยเป็นทางด้านของ ทีมเยือนอย่างบริสตอลโรเวอร์นะครับที่อยู่ลีกวันเนี่ยบุกมาเป็นต่อนะครับ 0.25 นะครับนิดหน่อยครับนิดหน่อยแล้วก็มีในส่วนของ เสมอกันด้วยนะครับโดยสถิติที่พบกัน5นัดหลังสุดนะครับผมไล่ตั้งแต่ปี 2019-2020 ที่เจอกันนะครับสวีดอลเล่นในบ้านชนะบริสตอลโรเวอร์ไป 1-0 นะครับ 2020-2021 นะครับบริสตอลโรเวอร์เล่นในบ้านก็แพ้กับสวินดอนไป 0-1 เหมือนกันนะครับแล้วก็ 2021-2022 ครับเป็นบริสตอลโรเวอร์ครับเล่นในบ้านก็แพ้ทางด้านของสวินดอนไปอีกนะครับ 1-3 ส่วน 2021-2022 นะครับสวินดอนครับเสมอกับ บริสตอลโรเวอร์ 1-1 นะครับแล้วก็เล่นที่บ้านของบริสตอลโรเวอร์เนี่ยนะครับปิดท้าย 2022-2023 เนี่ยนะครับบริสตอลชนะได้เกมเดียวจาก5เกมหลังครับชนะไป 3-0 เท่ากับว่าเจ้าถิ่นสวินดอนเนี่ยนะครับชนะ3เสมอ1แล้วก็บริสตอลโรเวอร์ชนะ1เกมนะครับแม้ว่าสวินดอนจะลงมาอยู่ลีกทูแล้วก็ตามนะครับ ผลงาน5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันหน่อยละกันนะครับก็สวินดอนตอนนี้ไม่ดีนะครับไม่เดียวซะเลยนะครับเล่นในลีกทูนะครับ5เกมหลังเนี่ย4เกมหลังแพ้2เสมอ2นะครับชัยชนะเนี่ยย้อนไปจนถึงต้อง ต้นเดือนกันยายนเลยทีเดียวชนะนิวพอร์ต 4-0 นะครับจากนั้นมาแพ้คาสไลน์ 0-2 แพ้ปอร์ตเวล 1-2 เสมอทรานเมียสโลเวอร์ 1-1 แล้วก็เสมอแฮโรเกตทาวน์ 0-0 นะครับก็จะตรงข้ามกับบริสตอลโรเวอร์เลยครับที่เก็บชัยชนะในลีกวันมา2นัดติดแล้วนะครับหลังจากที่แพ้มา3เกมรวดก่อนหน้านั้นแพ้วีแกน 0-4 แพ้ปีเตอร์โบโร 2-3 แพ้วีคอม 1-2 นะครับแล้วก็กลับมาชนะชาลตันได้ 3-2 และล่าสุดชนะเบอร์ตันได้3-1นะครับก็อย่างน้อยๆมี6คะแนนเต็มจาก2เกมหลังละกันนะครับในเมื่อไม่มีฟีฟ่าเดย์เนี่ยไม่เกี่ยวข้องและไม่มีผลกับทีมที่อยู่ลีกล่างอยู่แล้วนะครับทั้ง2ทีมก็มาหวดกันตรงนี้สวินดอนนะครับเกมนี้ก็ จะมีชอนแม็กเกิตครับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับแล้วก็เป็นตัวหลักให้กับทีมนะครับโดยจะมีตัวสนับสนุนน่าจะเป็นอารอนดีแนนและก็คาบองโกชิมังก้านะครับแล้วก็ห้องเครื่องของพวกเขาจะเป็นกาวินคินเคนนี่นะครับขณะที่บริสตอลโรเวอร์นะครับทีมก็สามารถจัดตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดในโดยเฉพาะเกมที่เพิ่งชนะเบอร์ตันมาได้ 3-1 ครบได้ทุกคนนะครับมีลูเอลโซติลีอูนะครับกับสกอตซินแคร์เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับที่จะปล่อยบอลนะครับแล้วก็ทางด้านของ โปมิสโอโมเชเร่นะครับจะยืนเป็นหน้าเป้านะครับบริสตอลโรเวอร์เกมหนักกว่านะเล่นลีกที่ มันใหญ่กว่า1ลีกเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าอยู่ที่ห่วงแค่ว่ามันจะ rotation หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับเพราะดูแฮนดิแคปเนี่ยมันมาน้อยไปสักนิดนึงนะเลยยังซื้อสถิติเก่าแล้วกันและอาจจะชื่อชั้นอ่ะสวินดอนเองอาจจะเจอกับบริสตอลอาจจะใช้ว่าเอ้ยไอ้ถ้าเป็นสวินดอนถ้าเป็นบริสตอลโรเวอร์เมื่อไหร่กูไม่กลัวนะครับผมเลยมองว่าเมื่อแฮนดิแคปมันมาน้อยนะครับแปลกๆนะครับผมขอเลือกเชียร์เจ้าถิ่นสวินดอนดีกว่าครับใกล้เคียงกันแล้วก็บริสตอลโรเวอร์เนี่ยอาจจะมีโอกาสในเรื่องการ rotation ตัวผู้เล่นที่เราอาจจะไม่รู้จักอาจจะเป็นดาวรุ่งหรืออะไรลงมาอีกได้นะครับเกมมันก็อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็มันเป็นถ้วยที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความใส่ใจความใส่เต็มผมมองว่ายังไม่ขนาดนั้นเลือกเชียร์เจ้าบ้าน2หน้าดีกว่าครับมีโอกาสเสมอได้และมีโอกาสชนะได้ครับเลือกเชียร์สวินดอนและคู่นี้ผมมองว่าจะยิงกันไม่เยอะนะครับนั่นก็เป็นคู่แรกที่ให้เลือกเชียร์นะครับคู่นี้ยิงกันไม่เยอะและก็ให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านสวินดอนทาวน์ครับ คู่ต่อมานะครับแฟนบอลยุค 90 แม่งอาจจะทันนะเมื่อก่อนนี้เป็นคู่ค้าหลักๆเลยของ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับนักเตะหลายคนอยู่ทีมนี้มาก่อนแล้วย้ายไปลิเวอร์พูลหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวนะครับก็คือครูเล็กซันด้านะครับตอนนี้เนี่ย ครูเองอยู่ลีกทูนะครับแล้วก็จะเจอทีมในระดับเดียวกันคือแฮโรเกตทาวน์จากลีกทูเหมือนกันนะครับเกมจะเล่นที่บ้านของครูเล็กซันด้าที่มอนเฟล็กสเตเดียมนะครับแล้วก็สนน แฮนดิแคปออกมาเนี่ย ครูเล็กซันด้าดูดีกว่า 0.5 นะครับก็ครึ่งเสาไฟฟ้าครับ แล้วก็สถิติที่ผ่านมา 5 เกมในการเจอกันเนี่ยนะครับ เป็นครูเล็กซันด้าเอาชนะไปได้ถึง 4 เกมแล้วก็แฮโรเกตทาวน์เสมอได้ครั้งเดียวนะครับใน 5 เกมหลังโดยเฉพาะการเล่นในบ้าน 2 เกมหลังในช่วงหลังที่เจอกันนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับปลายฤดูกาลที่แล้วครูก็ เสมอกับฮาโรเกต 0-0 แล้วก็เกมในฤดูกาลนี้เจอกันไปแล้วนะครับเมื่อ เดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองเป็นครูเล็กซันด้าที่เอาชนะฮาโรเกตทาวน์ไปขาดลอยเลยครับ 3-0 นะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดครูเล็กซันด้าก็ดูดีซะด้วยนะครับ4ชนะได้ 4 นัดแล้วก็ มีสะดุดแพ้นิวพอร์ตเคาน์ตี้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับไล่มาตั้งแต่ชนะมอร์แคมป์ 1-0 ชนะแอคริงตัน 1-0 ชนะฮาโรเกตทาวน์ 3-0 อย่างที่บอกไปนะครับในการเจอกันล่าสุด แล้วก็มาแพ้นิวพอร์ตเคาน์ตี้ 1-2 นะครับก่อนที่จะชนะจิลลิงแฮมมาได้ครับ 2-0 ขณะที่ฝั่งของฮาริเกตทาวน์เนี่ยฟอร์มก็ยังคงไม่คงเส้นคงวานะครับไล่แบบแพ้ครูมา 0-3 นะครับแล้วก็จำกันได้ไหมเพิ่งจะเจอ ไปเล่นกับลิเวอร์พูล U21 เนี่ยนะครับในลีกโทฟี่รอบก่อนหน้านี้ที่เข้ามาได้เนี่ยชนะจุดโทษลิเวอร์พูล U21 มาได้นะครับชนะแบรดฟอร์ดในลีกทู 2-1 นะครับแล้วก็มาแพ้มิลตันคินดอนหนักเลย 1-5 ก่อนที่จะเสมอกับสวินดอนทาวน์ 0-0 ในลีกทูเกม เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณภาพผู้เล่นหน่อยครูเอซันด้า ลุ้น การลงของเคนแฮมมิงนะครับกองหน้าจอมเก๋านะครับแล้วก็ น่าจะได้แต่เป็นโอมานโบเกิลกับโคนอร์โทมัสนะครับสองห้องเครื่องเนี่ยเจ็บแต่ว่าจะมีชิโรเทซี่นะครับแล้วก็ทางด้านของ เอเดียนทิโบนะครับเป็นคู่หน้านะครับในระบบ 3-5-2 ครับสำหรับทางด้านของครูอเล็กซานด้านะครับขณะที่ทีมเยือนเนี่ยฮาโรเกตทาวน์ จะไม่มีกองหลังตัวเก่งก็คือเลียมกิฟสันนะครับที่เจ็บ ต้นขานะครับแล้วก็พักยาวจะลงไม่ได้รวมไปถึงจอร์จฟาลกิงแฮมนะครับกองกลางกัปตันทีมซึ่งเป็นตัวเก่งของเขาเนี่ยยัง ไม่หายดีนะครับคือกลับมาซ้อมได้แล้วแต่ยังไม่พร้อมลงสนามในเกมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะโอ้โหเท่าที่มีก็จะเป็น แจ็คมาดูนะครับหน้าเป้ามีเจมส์ดาลี่นะครับเป็น ตัวสนับสนุนเกมลุกซึ่ง ก็ยังต้องถือว่า ถ้ามันไม่พร้อมก็ไม่เสี่ยงลงเล่นอยู่แล้วถ้วยนี้ตกได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแพ้ก็ตกไปนะครับต้องบอกอย่างนั้นแต่ว่ามาตรฐานของ เจ้าถิ่นนะครับดูคงเส้นคงวากว่าชื่อชั้นก็ดูดีกว่านะครับสำหรับเจ้าบ้านครูเล็กซันด้านะผมมองว่าครูเล็กซันด้ายังไปต่อได้นะครับในถ้วยนี้นะครับ แล้วก็อาจจะขอซื้อเลยว่าฮาริเกตทาวเองในฐานะที่ลีกเดียวกันก็จะเล่นแบบแลกหมัดนะครับแลกหมัดคือไม่กลัวมีได้มีเสียก็ว่ากันไปนะครับ มองว่าคู่นี้ยิงเยอะแล้วกันนะครับน่าจะยิงเยอะแล้วก็จะเป็นชัยชนะของเจ้าถิ่นครูอเล็กซานด้านะครับที่จะเอาชนะฮาริเกตทาวได้ในเกมนี้ครับ ต่อกันที่คู่ของทานเมียนะครับกับแอควิงตันนะครับไล่เรียงกันมานะครับทรานสเมียโรเวอร์เมื่อก่อนก็ถือว่าใช้ได้นะตอนนี้ก็อยู่ลีกทูแฮกริงตันก็อยู่ลีกทูเช่นเดียวกันนะครับเกมจะเล่นที่เพรนตันพาร์คนะครับ1 นาฬิกานะครับก็คู่นี้จะเป็นกลุ่ม A นะเมื่อกี้ขอไปคู่ ครูเนี่ยเป็นกลุ่ม C นะครับ ก็จะแบ่งแต้มกันนะครับ เกมเล่นกัน1 นาฬิกาทรานสเมียโรเวอร์เจ้าถิ่นดูดีกว่า 0.5 นะครับ เกมแรกในกลุ่มนี้ทานเมียก็ไม่ชนะด้วยนะ ขณะที่แอควิงตันเองก็แพ้นะครับมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทานเมียโรเวอร์เนี่ยแพ้เอเวอร์ตันอยู่21มา 1-3 ขณะที่แอควิงตันเนี่ยแพ้สต็อกพอร์ตครับ 1-4 เลยทีเดียวส่วนผลงานในการเจอกันที่บ้านของ ทานเมียเนี่ยนะครับ ใน 5 เกมหลังครับเป็นทานเมียที่เอาชนะไปได้ถึง4เกมแล้วก็เสมอแค่เกมเดียวครับโอทานเมียดูดีกว่าแอคลิงตันเยอะเลยในการเล่นในบ้าน นัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกันนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับในเกมลีกทานเมียโรเวอร์ก็กดแอคลิงตันไปขาดลอยเลยครับ3-0นะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันที่นี่เหมือนกัน ทานเมียโรเวอร์ก็ชนะแอคลิงตันไปขาดลอยเหมือนกัน2-0นะครับ ก็ดูดีกว่าสำหรับเจ้าบ้านทานเมียนะแต่ว่าผลงานในลีกก็ ถือว่าแย่พอกันแล้วกันนะครับ ทานเมียเนี่ย5นัดหลังแพ้จิลลิงแฮม 0-3 แพ้โคเชสเตอร์ 0-3 เสมอซาฟอร์ด 0-0 เสมอสวินดอน 1-1 แล้วก็เสมอ MK ดอน 1-1 ก็เท่ากับว่า5นัดหลังไม่ชนะเลยนะครับ แพ้2แล้วก็เสมอ3นะครับ ส่วนทางด้านของแอคลิงตันเนี่ยก็พอกันแล้วครับแพ้3เสมอ1ชนะ1นะครับมีเกมที่ชนะมอร์แคมป์ได้สำเร็จนะครับ2-1ในนัดที่ผ่านมานัดเดียวที่เหลือก็แพ้รวดๆมานะครับสำหรับทางด้านของแอคลิงตันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานของเจ้าบ้านทันเมียถือว่าไม่เอาอ่าวเลยนะครับใน5เกมหลังแต่ว่าเอาละเกมนี้ก็คงจะน่าจะต้องเน้นหน่อยแหละครับฮาวิซอนเดอร์จอห์นดาวิสันนะครับ ตัวผู้เล่นที่ลงเล่นในหลายเกมเนี่ยนะครับก็น่าจะต้องมาเป็นแกนหลักในเกมนัดนี้ไปก่อนนะครับสำหรับทันเมียโรเวอร์นะครับขณะที่ทางฝั่งแอคลิงตันเนี่ยนะครับผลงานก็ไม่ได้ดีไปกว่านั้นนะครับก็แม้ว่าจะกลับมาชนะได้แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับเจ็คบัตตี้ นะครับจะลงเป็นห้องเครื่องนะครับมีจิมมี่โนเลสนะครับ ดาวยิงวัย23 ปียืนเป็นหน้าเป้าแต่ว่า7นัดหลังสุดก็ยิงไปแค่ประตูเดียวสำหรับทางด้านของโนเลสก็ไม่ใช่เกมไม่ใช่ตัวที่คุณภาพหรือว่าเป็นดาวรุ่งที่ฉีกหนีออกมาอะไรขนาดนั้นนะครับก็มองว่าเกมนี้เนี่ย rotation แน่ๆครับทั้ง2ทีมแล้วก็อะไรจะเกิดก็เกิดนะครับแต่ว่าโดยพอย้อนกลับไปดูสถิติทานเมียดูดีกว่านะผมว่าคู่นี้จะยิงกันไม่เยอะแล้วกันครับด้วยความที่แพ้มาในเกมแรกกันมาทั้งคู่นะแล้วก็ดูผลงานก็ไม่ดีด้วยในช่วงหลังทั้งคู่นะครับความลงตัวอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่แต่เล่นในเพลตันพาร์คครับเจ้าถิ่นทานเมียน่าจะดีพอที่จะ แทรกในการเอาชนะได้แล้วกันนะครับผมมองว่าชัยชนะเป็นของทานเมียครับแล้วก็คู่นี้น่าจะยิงกันไม่เยอะนะครับก็จะเป็นทานเมียโรเวอร์ นะครับที่พอจะเฉือนชนะแอควิงตันได้สำเร็จในเกมนี้ครับ มาดูคู่ที่4ครับก็เป็น2ทีมที่คุ้นหูแฟนบอลแหละในระดับหนึ่งนะครับ จะเป็นเล็กแฮมนะครับเจอกับวูฟแฮมตัน U21 นะครับคือเด็ก U21 ที่มันไม่มีเกมฟีฟ่าเดย์ก็จะถูกส่งมาเล่นนะครับหลายคนอาจจะขึ้นมาจาก U17 U19 ก็แล้วแต่ทีมใหญ่เนี่ยที่จะดึงมาเล่นนะครับเกมคู่นี้อยู่ในกลุ่ม B นะครับเล็กแฮมอยู่ในลีกวันส่วนวูฟ U21 เนี่ยก็คือวูฟอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทีม U21 เขาก็จะมีเกมในพรีเมียร์ลีก2หรือว่าเกม U21 เล่นกันนะครับเกมจะเล่นที่บ้านของเล็กแฮมนะครับที่สต็อกเคลาส เกมจะลงเล่น 1:30 น.โอ้โหเล็กแฮมถูกวางให้เป็นต่อ 2.25 เลยครับโอ้โหนั่นแสดงว่าเล็กแฮม หรือว่าวูฟเองเนี่ยชุดนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะพอไปดูผลงานเนี่ย เล็กแฮมก็ ชนะทางด้านของซัลฟอร์ดซิตี้มา 2-1 ส่วนวูฟเนี่ยเสมอพอร์ตเวลมา 2-2 นะครับในเกมนัดแรกที่ลงเล่นนะครับ ไปดู ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันนะครับเล็กแฮมล่าสุดอัดนอร์ทแฮมตันมัน 4-1 แต่อย่างว่าเล็กแฮมคือมันไม่ใช่ลีกทูแล้วนะมันอยู่มาในลีกวันแล้วนะครับแพ้ซิฟเน็ต 0-1 เสมอเลตัน 0-0 ชนะคอนซี่ทาวน์ 2-1 แล้วก็แพ้เบอร์มิงแฮมมา 1-3 นะครับส่วนวูฟ U21 เล่นในเกม U21 เนี่ยนะครับ ล่าสุดชนะเอเวอร์ตัน U21 มาได้ 4-2 นะครับก็ถือว่าผลงานกลับมาเข้าฝักเข้าฟอร์มแหละนะครับแต่น่าสนใจฮะว่าเล็กแฮมดูแฮนดิแคปดีกว่าถึง 2.0 หรือ 2 เสาไฟฟ้ากว่าๆเลยทีเดียวนะครับพวกเขา วางสตีเฟนเฟชเชอร์นะครับกับพอลมูลินนะครับเป็นตัวเกมรุกนะแต่ทั้งสองคนเนี่ยยิงรวมกันไปแค่ประตูเดียวนะครับก็ไม่ใช่ว่าดีอะไรสักเท่าไหร่นะส่วนวูฟก็คงจะเอาเด็กขึ้นมาเล่นนะครับแล้วภาพที่มองอาจจะเป็นเด็ก17เด็ก19ขึ้นมาเยอะด้วยในทีมนี้นะครับมีตัวหลักๆที่เล่นเนี่ยอย่างที่นี่ฮะอย่างที่บอกฮะแนวรับเนี่ยตัวหลักจะเป็นเวสลีย์โอโคดูวาเนี่ยอายุเพียงแค่16ปีเท่านั้นนะครับมีศูนย์หน้าก็อายุแค่19อย่างไทบาเน็ตนะก็เป็นทีมเด็กแหละนะครับไอเด็กเจอเด็กเนี่ยมันก็ยังพอไหวครับเพราะฉะนั้นผมซื้อไปที่ยิงเยอะของเล็กแฮมดีกว่านะครับดูแล้วต่อแบบนี้น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้สำเร็จนะครับสำหรับทางด้านของเล็กแฮมนะครับแล้วก็ซื้อเกมว่าคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะไปด้วยแล้วกันเพราะว่าทางด้านของวูฟเองก็น่าจะเล่นแบบเปิดเกมแรกมีทีเด็ดทีขาดสำหรับตัวผู้เล่นดาวรุ่งที่อาจจะมีในเรื่องความคล่องตัวเรื่องของเทคนิคส่วนตัวตามสไตล์นักเตะอังกฤษอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เกมคู่นี้น่าจะแลกหมัดกันอย่างสุดมันนะครับดูแล้วเจ้าถิ่นเล็กแฮมชนะแหละนะครับแล้วก็ดูจะมี2สกอร์มี3สกอร์ด้วยวูฟเองก็มีทีเด็ดทีขาดในการตอบโต้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นชัยชนะของเจ้าถิ่นเล็กแฮมแล้วก็จะยิงกันเยอะครับสำหรับคู่นี้ ปิดท้ายคู่ที่5นะครับเป็นเลตันนะครับเจอกับทางด้านของโคเชสเตอร์นะครับเลตันโอเรียนนะก็ถือว่า น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ทีม เคยดังแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของเลตันโอเรียนตอนนี้อยู่ลีกวันส่วนโคเชสเตอร์เนี่ยอยู่ลีกทูนะครับเกมนี้เป็นกลุ่ม E นะครับเล่นที่บ้านของเลตันก็คือกัวฮานกรุ๊ปสเตเดียมเตะกัน 1 นาฬิกาเลตันเป็นต่อ 0.5 นะครับลีกก็ใหญ่กว่าด้วยทั้งสองทีมเคยเจอกันประปรายครับโอ้ย้อนกลับไปเพราะว่าบางปีก็อยู่คนละลีกกันนะครับถ้าเล่นที่บ้านของเลตันโอเรียนในเกมล่าสุดเนี่ยเมื่อฤดูกาล 2022-2023 โคเชสเตอร์บุกมาเสมอได้นะครับ บุกมาเสมอได้รวมไปถึงถ้าย้อนกลับไป3เกมหลังสุดในบ้านของเรตันนะครับโคเชสเตอร์ไม่แพ้เว้ยเฮ้ยนะครับเป็นการเสมอ2เกมแล้วก็ บุก ทางด้านของโคเชสเตอร์เนี่ยบุกชนะเรตันโอเรียนได้1เกมซะด้วยสิครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ล่าสุดในทัวร์นาเมนต์เนี้ยเลตันโอเรียนแพ้อาร์เซนอล U21 มา 1-2 ขณะที่โคเชสเตอร์ชนะ MK ดอนมา 2-1 นะครับโอ้แล้วฟอร์มล่าสุดของเลตันก็เละเทะด้วยสิแพ้ลินคอนมา 1-2 แพ้เอ็กเซเตอร์ 0-1 นะครับเสมอเลคแคม 0-0 เสมอปีเตอร์โบโล 2-2 แล้วก็มีเกมชนะสต็อกพอร์ตได้ 4-1 นะครับซึ่ง 5 เกมหลังเท่ากับว่าแพ้ 2 เสมอ 2 ชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนโคเชสเตอร์เนี่ยมาสะดุด 3 เกมหลังนะครับเพราะว่า 2 เกมก่อนเนี่ยในเกมลีกทูเนี่ยนะครับยังทำได้ดีเลยนะครับขออภัยในเกมลีกวันเนี่ยยังทำได้ดีเลยนะครับ ชนะ MK ดอน 2-1 ชนะทานเมโลเวอร์ 3-0 แพ้วอร์ซอ 0-4 เสมอพอร์ตเวล 1-1 แล้วก็เสมอคาสไล 0-0 นะครับ <coughs> เจ้าถิ่นผลงานไม่ดีเลยจริงๆอย่างที่บอกไป4นัดแพ้2เสมอ2ไม่ได้เลยนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยมีจอชคิลลี่นะครับ ที่เป็นมือหนึ่งอ้าวแต่ดันไปติดทีมชาติไอร์แลนด์ U21 ก็จะไม่ได้ลงเล่นครับพวกที่คืออย่างที่บอกครับพวกที่ไปเกมฟีฟ่าก็ไปนะครับใครที่ติดทีมชาติชุด U ไหนหรืออะไรก็ไปนะครับรวมไปถึงกองกลางตัวเก่งอีกหนึ่งคนคืออีธานกัตเบตนะครับ ที่กดไป3ประตูในฤดูกาลนี้แล้วเนี่ยก็ไปติดทีมชาติชุดใหญ่ของไอร์แลนด์เหนือด้วยนะครับเกมนี้เผลอๆอาจจะเอาเจมี่ดอลลี่ดาวยิงวัย18ปีลงเล่นเป็นตัวจริงไปเลยแล้วก็พวกดาวรุ่งซะเยอะนะครับสำหรับเลตันโอเลียน ส่วน โคเชสเตอร์ผลงานก็ไม่ได้ดีกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่าตัวที่ไปเล่นทีมชาติมีไลเทเลอร์นะครับไปติดทีมชาติมอร์สลัต อารอนดอนเนลลี่เจมี่แมคคอนเนลก็ไปติดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ U21 ทั้ง2คนอีกนะครับก็จะเหลือแอนโทนีสคาลี่นะครับเหลือแซมสันโทวีเดที่พอจะลงเล่นได้แต่ว่าผมก็มองว่าเจ้าถิ่นเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าโคเชสเตอร์นะทางฝั่งของเลตันเองเนี่ยนะครับผมว่าก็ใกล้เคียงกันจริงๆเพราะฉะนั้นโอกาสออกเสมอมีครับบอล3หน้านะผมเลือกเชียร์ฝั่งขวาทีมเยือนโคเชสเตอร์ดีกว่าแล้วก็ซื้อว่าด้วยความไม่ลงตัวคู่นี้น่าจะยิงกันไม่เยอะผมเลือกเชียร์ที่โคเชสเตอร์นะครับ สรุป5คู่นะครับอีกครั้งหนึ่งมิสวินจัดให้ในค่ำคืนวันนี้นะครับก็มองได้เลยครับว่าสวีดอลจะ เฉือนชนะบิสออโลเวอร์ได้นะคู่นี้นะครับเช่นเดียวกับครูเล็กซันด้าครับจะชนะฮารุเกตนะครับทานเมียก็ดีพอครับในบ้านที่จะชนะแอคริงตันนะครับรวมไปถึงเล็กแฮมด้วยนะครับก็จะดูดีกว่าวูฟชุด U21 ในขณะที่เลตันกับโคเชสเตอร์ยังมองใกล้เคียงกันนะครับดูทีมเยือนมีโอกาสที่จะไม่แพ้ได้ในเกมนี้ครับในส่วนของมิสวินวันนี้จัดชุด5ไปให้นะครับก็ดูฟุตบอลกันเบาๆบางๆไปก่อนแล้วกันนะครับในค่ำคืนก่อนที่จะเข้าสู่ฟีฟ่าเดย์แบบนี้นะครับทุกท่านที่ติดตามกันอยู่แล้วก็ชื่นชอบในแนวทางการวิเคราะห์ฟุตบอลกันแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเรานำเสิร์ฟความเคลื่อนไหววงการกีฬา วงการฟุตบอลนะครับรวมไปถึงคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ให้กับทุกท่านได้ติดตามกันทุกวันทางช่องนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับรวมถึงลิงก์ที่ อยู่ด้านหน้านี้ก็สามารถที่เข้ามาร่วมกลุ่มได้นะครับมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงสอบถามได้วันนี้ดูฟุตบอลให้สนุกครับมิสวินลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวิเคราะห์จารณ์ฟุตบอลในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย